วันนี้นะคะเรามาหาเห็ดนะคะ มาดูกันว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ
เห็ดก้นถั่ง
ใส่แมสก่อนนะคะ
อันนี้เห็ดอะไรคะ
ก้นถั่งแน่ได้สาธิตเลย
มันกินได้
เขาเรียกว่าเห็ดก้นถังนะคะ
โอ้ย ที่โควิดจากมัน
กินได้บ่พี่น้อง
ได้ ได้ ได้
คันกินได้คอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะ ว่าเห็ดอีหยังนอนี่
บ่จักดอก ย่านเห็ดตายเบื่อ
หอมอยู่เด้อเนาะ นี่กระต่ายอีกแล้วเจ้า นี่กระต่ายดูแท้
ยิ่งดูแท้ โอ้ กระสุนเจ้านี่ดีเนาะ
เกี่ยวผม
สรุปแว่มันคือเห็ดอะไร
เห็ดก้นถัง
เคยจับเบิ่งในมันหนุ่มบ่
หนุ่ม
โอ้ย ไหมมันได้เฒ่าได้ไหม ยังอ่อๆ อยู่
สาม
ก็ไปหาอีก
ยังเสนออยู่ เบอร์ไหนล่ะคะ ยังไปก่อน
ค่ะ ไปไหม
ยังไปอีก นั่นๆ ต้นหน่อยเจ้า ใบใหม่หรือหยัง เดี๋ยวอยู่เหง้าต้นอีหยังอัน ไปเบิ่งมือข่อยซี้หน่อยตินะ
มันกินจังได๋ กูบ่เคยเห็นคนกิน
แกงกินนี่แหละ
ใบใหม่บ่ให้หยัง
จะหอมๆ
เหมือนอะไรนะ หอมๆ
แต่ว่าเป็นตามีเห็ดผึ้งเนาะ
อันนี้สามารถกินได้นะคะ แต่เห็ดตัวเมื่อเช้ากินไม่ได้นะคะ ตาย กินแล้วตาย
อันนี้เห็ดหยังนี่
เห็ดเก็บ
ฮะ ฮู้อยู่ว่าเห็ดเก็บ มันชื่อเห็ดหยัง